นานมาแล้วณเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งมีต้นตาลอยู่จำนวนมาก หนุ่มป่าตาลซึ่งนั่งอยู่บนต้นตาล มองลงมาอย่างหน้าถ้ำก็เห็นชายหญิงกลุ่มหนึ่ง เดินออกจากถ้ำเพื่อจะไปทำงาน โดยก่อนจะออกไป แต่ละคนจะซ่อนบางอย่างไว้ตรงปากถ้ำ เขาจึงนั่งคอยสังเกตดูคนกลุ่มนี้ทั้งวัน พอตกเย็น คนกลุ่มนี้ก็กลับมา หยิบของนั้นที่วางไว้หน้าถ้ำแล้วก็เดินกลับเข้าถ้ำไป เช้าวันต่อมา หลังจากที่คนเหล่านั้นออกจากถ้ำไปแล้ว หนุ่มป่าตาลก็ลองไปตรวจดูว่า พวกเขาซ่อนอะไรกันไว้ พอไปดูก็ไม่เห็นมีอะไร เห็นมีแต่ใบไม้ จึงลองหยิบขึ้นมาดู แล้วพินิจพิจารณา ก็ไม่เห็นว่าจะมีความอัศจรรย์หรือแปลกประหลาดใดๆ จึงได้ทิ้งใบไม้ที่หยิบมาดูไว้บริเวณนั้น แล้วก็ขึ้นตาลทำงานป่าตาลต่อไป พอตกเย็นคนเหล่านั้นกลับมา ต่างคนก็ต่างหยิบของที่ซ่อนไว้แล้วเดินเข้าถ้ำไป แต่มีหญิงคนหนึ่งซึ่งหาของไม่เจอ นางนั่งร้องไห้อยู่หน้าปากถ้ำ หนุ่มป่าตาลเห็นจึงรีบลงมาถามเธอว่า น้องหญิงเป็นอะไรหรือถึงร้องไห้ หญิงสาวตอบทั้งน้ำตาว่า ฉันหาของไม่เจอ ไม่รู้จะเข้าบ้านได้อย่างไร ไหนบอกมาสิ ของนั้นหน้าตาเป็นยังไง ฉันจะได้ช่วยหา มันเป็นใบไม้ใบเดียวใบเขียวๆ หนุ่มป่าตาลนึกขึ้นได้ว่า หรืออาจจะเป็นใบไม้ที่ตนหยิบขึ้นมาดู แล้วก็ได้ทิ้งไป จึงได้ช่วยค้นหาอยู่แถวๆนั้น สักครู่ก็ได้พบใบไม้ใบนั้น แล้วก็ยื่นให้หญิงสาว นี่ใช่ไหม นี่เลยจ้า ใบนี้เลยจ้า ขอบใจพี่มากๆนะจ๊ะ หญิงสาวรับมาด้วยความดีใจ หนุ่มป่าตาลเห็นใบหน้าของเธอตอนยิ้มร่า ช่างสวยประทับใจเหลือเกิน จึงได้พูดรั้งเธอไว้ก่อน นี่เจ้าเป็นใคร เจ้ามาจากไหนหรือจ้าน้องสาว หญิงสาวยิ้มสวยก่อนตอบว่า ฉันเป็นชาวลับแลจ้า รอยยิ้มเจ้าทำให้พี่ใจสั่น หากพี่อยากจะได้เห็นรอยยิ้มนี้ในทุกๆวันพี่จะต้องทำอย่างไร ชายหนุ่มเริ่มเกี้ยวพาราสี หญิงสาวไม่ตอบแต่ยิ้มหวานอย่างน่าหลงไหล พี่อย่าทำเป็นพูดไปหน่อยเลย ฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว ฉันไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสิ นี่พี่พูดจริงๆนะ หากพี่อยากจะได้น้องมาเป็นคู่ครอง พี่จะต้องทำอย่างไร หญิงสาวจึงรีบตอบทันควันว่า แหมพี่ เจอกันครั้งเดียว จะให้ฉันเชื่อคำพี่ได้อย่างไร นางปฏิเสธไป หนุ่มป่าตาลก็รีบรุกเร้าทันที งั้นพี่ขอไปเที่ยวบ้านน้องได้หรือไม่ ขอไปเที่ยวแป๊บเดียว แล้วก็กลับมา พี่นี่ชักจะยังไงเสียแล้ว เจอกันเพียงครั้งเดียวก็จะไปเที่ยวบ้านกันแล้ว ไม่ยังไงหรอกจ้า พี่ตกหลุมรักน้องจริงๆนะ แม้ความรักของพี่จะเกิดขึ้นปุบปับ แต่ความรักอย่างนี้แหละ เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส เป็นรักจริงแท้แน่นอน พี่นี่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อย ฉันจะกลับบ้านแล้ว ไว้ค่อยเจอกันใหม่ ชายหนุ่มรีบดักทาง นี่พี่พูดจากใจจริงของลูกผู้ชาย งั้นพี่จะขอไปอยู่กับเจ้าด้วยเลย จะได้หรือไม่ จะให้พี่ทำอะไรพี่ทำได้ทั้งนั้น หญิงสาวนั่งคิดใคร่ครวญอยู่พักใหญ่ ก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วสักครู่หนึ่ง นางก็ยอมรับรัก และพาชายหนุ่มไปอยู่ด้วย แต่มีเงื่อนไขว่า หากเข้าไปที่เมืองลับแล ฉันจะบอกให้พ่อกับแม่รู้ก่อน หากท่านไม่อนุญาต ฉันจะออกมาส่งพี่ข้างนอกนะจ๊ะ แล้วก็ไปอยู่เมืองลับแล พี่ห้ามพูดโกหกเป็นอันขาด ไม่ว่าเรื่องใดๆ หากพูดเท็จพูดโกหก พี่จะถูกขับไล่ออกจากเมืองทันที ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็ให้คำมั่นสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าจะไม่พูดโกหกในทุกกรณี เมื่อตกลงกันเช่นนั้น หญิงสาวจึงพาหนุ่มป่าตาลไปกราบพ่อแม่ ทั้งให้สัญญากับพ่อแม่อีกครั้งหนึ่ง ว่าจะไม่พูดโกหก แล้วพวกเขาก็ได้อยู่เป็นผัวเมียกัน ชาวลับแลนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลธรรม ข้อที่ประพฤติกันจนแพร่หลายก็คือ การไม่พูดเท็จ พูดแต่คำสัตย์จริงเท่านั้น ผู้หญิงชาวลับแลไม่เพียงจะมีศีลธรรมดีเด่น หากยังเด่นดังในเรื่องความสวยความงามอีกด้วย เล่ากันว่าชายใดได้พบสาวชาวลับแล เป็นอดรักไม่ได้ และก็เป็นอย่างนี้ทุกคน กล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของนักป่าตาลที่พบรักกับสาวเมืองลับแล เมื่ออยู่กันไม่นาน ทั้งสองก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน เป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดูมาก ประเพณีชาวลับแลนั้นจะให้สามีเป็นฝ่ายเลี้ยงลูก ส่วนภรรยาจะเป็นฝ่ายทำงานหาเลี้ยงครอบครัว หนุ่มป่าตาลเองก็ไม่นึกไม่ฝันว่า หน้าที่ดูแลลูกจะเป็นของตน แต่ในใจก็คิดว่า ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านให้เหน็ดเหนื่อย ในระหว่างที่เจ้าหนูน้อยกำลังนอนหลับสบายอยู่นั้น หนุ่มป่าตาลก็จะมีเวลาว่าง เขาจึงได้เอาไม้ไผ่มาสานเป็นกระบุงตะกร้า และคอยดูแลลูกไม่ให้ตื่นมาร้องงอแง วันหนึ่ง ขณะที่นั่งสานตะกร้าเฝ้าลูกอยู่นั้น ลูกน้อยก็ตื่นขึ้น ร้องงอแงหาแม่ หนุ่มนักปราชญ์ตาลจะปลอบจะโอ๋ยังไง ลูกก็ไม่หยุดร้องหาแม่เสียที ในที่สุดชายหนุ่มจึงได้บอกลูกน้อยไปว่า นู่นนู่นนู่นดูนู่นดูนู่น แม่เจ้าเดินมาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว ไม่ต้องร้อง เจ้าหนูน้อยคิดว่าแม่มาจริงๆ จึงหยุดร้องไห้ แต่พอเหลียวไปแลมา มองซ้ายมองขวา ก็ไม่เห็นหน้าแม่ จึงร้องไห้ต่อไปอย่างไม่หยุด แม่ยายก็เข้าใจว่าลูกสาวมาจริงๆ จึงลุกขึ้นมาถามลูกเขยว่า แม่เจ้าหนูมันมาแล้วไม่ใช่หรือ แต่ทำไมมันยังร้องอยู่อีกล่ะ ลูกเขยจึงตอบแม่ยายว่า อ๋อ ฉันหลอกไอ้หนูมันนะแม่ มันจะได้หยุดร้องเสียที แม่ยายฟังแล้วก็ไม่พอใจ ได้แต่คิดในใจว่า พ่อหนุ่มคนนี้ นายรับปากว่าจะไม่พูดโกหกไม่ว่าเรื่องใดๆ นี่ก็ถือว่าผิดสัญญาแล้ว จะต้องขับไล่ออกจากเมือง คิดแล้วก็นิ่งไว้ไม่พูดอะไร รอให้ลูกสาวมาก่อน เมื่อลูกสาวกลับมาถึงบ้านตอนเย็น แม่ก็ได้ตักเตือนลูกสาวถึงเรื่องโกหก แล้วสั่งให้ลูกสาวไล่ลูกเขยออกไปจากเมืองลับแล คนข้างนอกเขาไม่เหมือนอย่างเรา เขาพูดเล่นพูดหยอกพูดโกหกเป็นเรื่องปกติ แม้จะเพื่อให้คนฟังสบายใจก็ตาม แต่พวกเรานั้นยึดมั่นความจริง คำจริง มีสัจจะกันมาโดยตลอด หากเจ้าจะยังให้เขาอยู่ต่อไป อีกหน่อย เมืองของเราก็จะเป็นดั่งเช่นข้างนอก เจ้ากลับไปคิดให้ดีๆเถิดลูกรัก ลูกสาวฟังแล้วก็นิ่งอึ้งไป พอแม่เดินจากไป เธอนั่งคิดใคร่ครวญไปน้ำตาก็ไหลออกมา ก่อนจะเข้าไปคุยกับสามีด้วยอาการเศร้าสร้อย พี่ไม่น่าพลาดเรื่องโกหกเลย วันนี้พี่พูดโกหกลูก แม่เล่าให้ฉันฟัง ความผิดพลาดครั้งนี้ทำให้เราต้องขาดจากกันเสียแล้ว สามีได้ฟังแล้วก็กล่าวด้วยความเสียใจเช่นกันว่า พี่ก็ลืมไปไม่น่าเลย จะให้พี่ไถ่โทษอย่างไรเจ้าบอกพี่ได้นะ นี่ก็แค่ครั้งแรกเท่านั้นเอง ภรรยากล่าวตอบว่า มันเป็นกฎนะพี่ ฉันเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน เขาได้ถือกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้ว แต่ก่อนจะไป ฉันมีอะไรให้พี่กลับไปด้วย สามีทำหน้างุนงง พี่ไปเก็บของเถอะ เดี๋ยวฉันจะเข้าสวนไปเอาอะไรมาให้พี่สักหน่อย นางได้เข้าสวนไป ขุดขมิ้นมาได้แล้ว นางจึงจัดแจงเอาใส่ห่อผ้าให้สามีสะพายไป พี่เอาขมิ้นนี้ไปนะ เอาไว้เป็นเครื่องระลึกนึกถึงกัน หนุ่มป่าตาลเห็นดังนั้นก็นึกเศร้าใจ เขาได้ก้มลงกอดลูกน้อยและเมียรัก นี่พี่จะต้องไปจริงๆหรือ ไม่มีทางอื่นอีกแล้วหรือที่เราจะอยู่ด้วยกัน แล้วเราจะได้เจอกันอีกหรือไม่ ภรรยาได้เพียงแต่หลบตา แล้วก็อุ้มลูกน้อยเข้าห้องไป พี่ไปเถอะจ้ะ เดินตามทางที่พี่เดินเข้ามา ออกปากถ้ำแล้วก็ถือว่าออกจากเขตนี่แล้ว เมื่อฟังดังนั้น หนุ่มป่าตาลจึงคิดว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรากลับมาเยี่ยมก็คงได้ เพราะเราก็รู้ทางเข้าแล้ว คิดแล้วก็ล่ำลา แล้วก็สะพายห่อขมิ้น ข้าวสาร และของส่วนตัวเล็กน้อย เดินทางออกจากถ้ำด้วยหัวใจอันหดหู่อย่างที่สุด ระหว่างทางพอเริ่มมืดค่ำเขาเริ่มรู้สึกว่าของที่สะพายนั้นหนักขึ้นหนักขึ้นทุกที เขาจึงได้เอาขมิ้นที่ห่อมาทิ้งเสียเกือบหมด เหลือไว้เพียงแง่งเดียว โอ้ย ทำไมยิ่งแบกมันยิ่งหนัก จะเอาไว้เป็นที่ระลึกอะไรตั้งมากมาย แง่งเดียวก็พอแล้วมั้ง เมื่อกลับไปถึงบ้านก็รู้สึกเมื่อยล้าเหลือเกิน จึงได้เอาห่อข้าวของวางไว้นอกชานบ้าน ไม่ได้เก็บเข้าบ้านไปด้วย ภรรยาที่อยู่ที่บ้าน เมื่อเห็นสามีจากไปนาน พอกลับมาได้เห็นหน้าก็ดีอกดีใจ ออกมาต้อนรับขับสู้ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ว่าทำไมหายไปนาน คิดว่าคงเกิดอะไรขึ้นกับสามี นางก็พร่ำไปต่างๆนานา พี่ออกไปป่าตาลคราวนี้ไปเป็นปีเชียวนะ ไม่เห็นเป็นห่วงคนทางบ้านส่งข่าวกลับมาบ้างเลย พี่ไปที่ไหนมาบ้าง พี่ไปแอบมีเมียใหม่มาหรือเปล่า สามีนักป่าตาลจึงโกหกว่า มีเมียอยู่ที่บ้านทั้งคน จะไปมีที่ไหนอีกเล่า ก็ไปมาหลายแห่ง คนโน้นมาจ้าง คนนี้มาจ้าง ก็ไปมันเรื่อยๆแหละ เพราะอยากได้เงินมากๆมาให้เจ้านั่นแหละ แต่ว่าไปแล้วก็ไปเจ็บป่วยอยู่นาน เงินทองก็ร่อยหรอหมดไป เอ็งอย่าเพิ่งถามซักไซ้เลย ข้าเดินทางมาไกล เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ภรรยาเห็นดังนั้นจึงบอกว่า งั้นพี่ไปอาบน้ำพักผ่อนเถิด ฉันจะเตรียมข้าวปลาอาหารให้กิน พี่รอก่อนนะ เมื่อสามีเตรียมตัวไปอาบน้ำ นางจึงเดินไปเก็บของที่สามีทิ้งไว้หน้าบ้าน พอภรรยาหยิบดู จับพลิกไปพลิกมา แง่งขมิ้นก็ร่วงบนพื้น นางจึงเหลือบไปดู ก็ได้เห็นว่าเป็นแท่งทองคำ นางดีใจมาก จึงกล่าวกับสามีว่า พี่ พี่ นี่พี่ได้ทองคำมาก็ไม่บอก แล้วเอามาวางทิ้งขว้างไว้อย่างนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวก็หายไปหรอก สามีได้ยินดังนั้นก็นึกสงสัย ค่ำแล้วนางคงมองไม่เห็น คิดว่าขมิ้นกลายเป็นทองคำ สามีจึงตะโกนบอกภรรยาว่า โอ้ ไม่ใช่หรอก มีคนเขาขุดขมิ้นให้มาตั้งเยอะ แต่พี่เอาทิ้งไประหว่างทาง เอามาแค่แง่งเดียว มันไม่ได้มีทองคำอะไรหรอก แต่นี่มันทองคำจริงๆนะพี่ พี่มาดูสิ สามีได้ฟังดังนั้นจึงเดินมาดู เฮ้ย จริงๆด้วย หรือว่าขมิ้นกลายเป็นทองคำได้ พี่ พี่ทิ้งไว้ตรงไหนบ้าง เราเดินย้อนกลับไปดูกันเถอะ ภรรยากล่าวด้วยความอยากได้ แล้วทั้งสองก็กึ่งเดินกึ่งวิ่ง ไปหาขมิ้นที่ทิ้งไว้ พอถึงที่ก็ช่วยกันมองหา แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ ค้นหาจนทั่วก็ไม่เห็นมีอะไร หนุ่มป่าตาลจึงรำพึงในใจว่า เพราะอย่างนี้นี่เองที่บ้านเมืองเขาไม่ยอมพูดโกหกสักคำเดียว และมีศีลธรรมกันทุกคน จึงมีของวิเศษเช่นนี้ และมีกินมีใช้ไม่ได้ขาด นี่สาวเมืองลับแลคงให้ทองคำเรามา เพื่อจะได้มีชีวิตอย่างสุขสบาย ไม่ต้องไปขึ้นตาลให้เหนื่อยและอันตราย เขาช่างมีจิตใจดีเหลือเกิน เราเองก็โกหกเขาตั้งแต่ต้น ดีแล้วแหละ ที่ไม่อยู่ทำให้เมืองเขามีมลทิน เมื่อไม่เห็นมีอะไร สองสามีภรรยาก็เดินทางกลับบ้านด้วยความผิดหวัง และนับจากนั้น หนุ่มป่าตาลก็ไม่เคยเห็นคนเมืองลับแล เดินออกมาจากถ้ำอีกเลย